แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เออดีเพื่อนชาวกีฬาเบดทุกคนนะผมวันนี้นะครับก็พบกับคุกกี้รันโอเวนเบกกับคลิปเปคุกกี้ตัวใหม่กันกับคุกกี้รส s'more นะผมนอกจากตัวคุกกี้แล้วก็จะมีตัวของสมบัติ Legendary ใหม่มาด้วยเนาะก็ เรียกได้ว่า patch นี้นี่ไม่รู้จะได้เสียตังค์หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะโอเคเรามาดูกันที่ประกาศอัปเดตกันนะผมก็เริ่มด้วยสมบัติ Legendary ใหม่ล่าสุดเนาะฝนดาวตกแห่งความหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะผมแล้วสามารถไปแลกได้ที่ร้านค้าแพ็กเกจหรือศูนย์แลกอัญมณีได้เลยนะก็น่าสนใจนะผม เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีว่ามันต้องใช้เท่าไหร่แลกนะไม่รู้ว่าต้องปลดล็อกก่อนหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะต้องปลดล็อกก่อนเหมือนเดิมนะผมค่อยมันถึงค่อยไปแลกในพอยร้านสมบัติได้เนาะแล้วก็ตารวบรวมแห่งความหวังเปิด chapter 2แล้วนะอย่าลืมไปเล่นกันเพื่อรับรางวัลนะครับแล้วก็มี skin ใหม่ของคุกกี้รส s'more นะผม S'more Camper แห่งดินแดนดาวน้ำผึ้งก็เป็น skin ระดับ super epic เนาะถ้าใครอยากได้ก็ไปเปิดกันได้นะครับผมรวมถึงมี skin เซตเยลลี่ของตัว S'more ด้วยเนาะแชมเปี้ยนลีกนะผมมีการเปลี่ยนแปลงกำหนดซีซั่นรถโคเบอรี่6ใหม่เนาะจากเมื่อก่อนตอนแรกเนี่ยจะจบวันที่7เดือนธันวาคมตอนนี้ก็ย้ายไปจบวันที่6เดือนธันวาคมแทนนะครับต่อมานะผมสนามแข่งมาสเตอร์แลนด์เนาะมีการเปลี่ยน map สวนสนุกตื่นเต้นนะผมเปลี่ยนเป็นวิหารผู้พิทักษ์เยรูซ่าแทนซึ่งเป็นด่านที่ระยะทางค่อนข้างสั้นนะไม่รู้ว่าหงจะยังครองตำแหน่งอยู่หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะไหวนะเพราะว่าหงมันก็ไม่ได้ทำระยะได้เยอะมากมายอะไรอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ปิดวาซาบิชั่วคราวเหมือนเดิมนะผมรวมถึงมีการแก้ไขแนวของเยลลี่และการวางสิ่งกีดขวางที่ stage สุดท้ายใหม่ใน map มหกรรมกีฬาเนาะไม่รู้ว่าปรับเยอะปรับน้อยแค่ไหนแล้วก็จะมีผลกับเซตทำแต้มไหมก็ต้องรอดูอีกทีนะครับแล้วก็มีการเพิ่มประกาศรางวัลสรุปผลซีซั่นนะผมสามารถเช็คได้ที่ปุ่มบนหน้าจอเนาะที่โหมด Master Land ต่อมาเรามาดูกันที่การปรับสมดุลเกมกันนะผมก็มีการปรับสมบัติมันม่วงไฟลุกเนาะก็มีการเปลี่ยนแปลง cool time ให้เท่ากันโดยเสมอนะผมโดยไม่เกี่ยวกับการสลักสมบัติเนาะแล้วก็มีการเพิ่มคะแนนทั้งตัวของพื้นฐานแล้วก็คะแนนของตัวสลักมีการเพิ่ม cool time เล็กน้อยนะผมเปลี่ยนแปลงให้เพิ่มคะแนนเยลลี่มันม่วงทุกครั้งที่ level up แล้วก็เพิ่มคะแนนตัวเยลลี่มันม่วงนั่นเองนะก็ไม่ได้มีปรับอะไรเยอะนะผมแผ่นนี้เพราะว่า ตัวคุกกี้มาใหม่แค่ตัวเดียวแล้วก็ไม่ได้มีการ buff คุกกี้ใหม่นะมี buff แค่ตัวของสมบัติมันม่วงชิ้นเดียวนะแล้วก็มีการประกาศแก้ bug นิดๆหน่อยๆนะผมซึ่งเท่าที่ผมอ่านมันก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากเนาะก็เป็นเกี่ยวกับโหมดกิจกรรมอย่างเดียวนะครับ ที่เหลือก็น่าจะเหมือนเดิมนะแล้วก็พวกโหมด Survival Run อะไรเงี้ยก็มีการปรับโดยแต่โดยรวมก็คือน่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาคุกกี้รส s'more กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวดูซิไหน สมบัติใหม่ ขายเป็นแพ็คถูกไหมก็ขายเป็นแพ็คในราคา 399 เนาะก็ซื้อ 5 แพ็คก็จะได้ level max เลยนะผมสำหรับสมบัติใหม่ ก็แพ็คละ 399 ถูกไหมก็แพ็คตีไปแพ็คละ 400 400คูณ5ก็ 4 5 20 ก็ 2,000 นะผม <laughs> แล้วถ้าใครอยากได้ level max เต็มๆก็จัดไปนะผม น่าจะยังรับไม่ได้ไหมนี่ไงมันต้องไปปลดล็อกที่ร้านอัญมณีก่อน เมื่อกี้เราไปเช็คสมบัติกันมาแล้วเนาะเรามารับคุกกี้รส s'more กันดีกว่านะผม s'more เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงเป็นมาร์ชเมลโล่ที่เขาเอาไปเป็นเหมือนทำเป็นไส้ไอขนมปังบิสกิตแล้วก็เอาไปย่างถูกไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะผมพวกขนมแบบนี้ โอเค รับน้องมาละ เดี๋ยวอัพเลเวลกันดีกว่าเนาะสมบัติเนี่ยมันต้องไปปลดล็อกก่อนนะ มันถึงจะแลกด้วย mileage ได้นะผมมันจะต้องผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่าตัวหนังสือมันกลายเป็นเหมือนดีแทนนะเนี่ย <laughs> มาแก้วแคมปิ้ง ใช้ความสามารถทุก 25 วิ น้ำยาเพิ่มพลังอีกแล้วเหรอ potion อีกแล้วเหรอ potion มาถี่ไปแล้วนะ ไอสัตว์เลี้ยงที่ให้ potion นี่มันจะเยอะเกินไปแล้วนะพี่จ๋า <laughs> โอเค มาตี candy กันต่อนะผม เมื่อกี้ไปอัพสัตว์เลี้ยง ลืมดูว่ายังไม่ได้อัพ candy มาอัพ candy กันต่อนะฮะ ก็ candy น่าจะไม่มีอะไรมะ ก็ดูแล้วตัวนี้น่าจะไม่ได้มีอะไรพิเศษนะผมว่าที่โดดเด่นใน patch นี้อาจจะเป็นสมบัติ Legendary ใหม่นะ ก็ต้องรอดูเพราะว่าผมถ้าที่ผมดูมาเนี่ยสมบัติ Legendary น่าจะเหมาะเล่นกับตัวหงมากเลยนะ โอเคหมีชมพูเหรอ อยากได้แบบเยลลี่ทุกชนิดไหมก็หมีทุกชนิดมากกว่านะ โอเค มันไม่มีหมีทุกชนิด มันมีแต่เยลลี่ธรรมดา เยลลี่ธรรมดาไม่ค่อยใช้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ ช่วงนี้น่าจะเป็นหมีชมพูกับหมีเหลืองอะได้ใช้เยอะ อ่ะเอาหมีชมพูมาก่อนก็ได้มะเผื่อได้ใช้นะฮะ อย่างน้อยเอาไว้เล่นด่านคอนเสิร์ตได้ โอเค แล้วผมก็มาเช็คตัวของสมบัตินะผมก็สมบัติไอฝนดาวตกอันใหม่เนี่ย Legendary ก็ต้องใช้ 8,000 ดาวเนาะ ก็เท่ากับตัวสมบัติ Legendary ชิ้นอื่นนะ ชิ้นอื่นก็ใช้ 8,000 ในการแลก1เศษเหมือนกันนะผมแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสมบัติใหม่มันก็ต้องใช้ดาวรุ้งอีก 2 ดาวเนาะ ซึ่งดาวรุ้งผมพอแต่ว่าดาวทองผมไม่พอนะผมก็เดี๋ยวขอเวลาไปเก็บสะสมก่อนแล้วเดี๋ยวไปแลกมาเดี๋ยวรีวิวให้ดูละกันเนาะ งั้นคลิปนี้ก็คงยังไม่มีสมบัติใหม่นะฮะ โอเค ผมหาดาวมาเพิ่มไปที่เรียบร้อยนะผม ตอนนี้มีอยู่10,000ดาวนะ ก็แลกมาเลยนะผมใช้ 8,000 กับอีก 2 ดาวลงเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไปหาเศษกับหาเศษ mileage มาแลกละกัน ก็ตอนนี้ได้มาอีก 10 เนาะ เพราะมันต้องใช้ 16 ส่วนนะผมเดี๋ยวผมขอเวลาไปเปิดสมบัติเผาหา mileage แป๊บหนึ่งนะ
A few minutes later.
โอเค ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะผม <laughs> กว่าจะได้ครบเมื่อกี้เรามีอยู่ 460,000 ใช่ไหม ตอนนี้เหลืออยู่ 416,000 นะผม <laughs> ก็ประมาณ 50,000 กว่านะ นี่ขนาดผมดอง mileage มาแล้วนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาอัพเลเวลกันนะครับ ดูแล้วน่าจะอย่างที่คิดไว้ก็น่าจะเป็นสายเยลลี่นะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะยังคงไม่เล่นหรอก เดี๋ยวขอเวลาไปหาข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ขออัพ อันนี้อัพเลเวลให้ดูเฉยๆก่อนแล้วกันนะ อ่ะโอเค ตอนนี้เลเวล8เลเวล9 10 11 แล้วก็ 12นะผมอ่ะใครอยากรู้ข้อมูลก็ไป cap ได้เนาะอ่ะโอเค max เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับสมบัติ Legendary ใหม่เนาะ อ่ะโอเค สมบัติก็จะใช้เซตนี้นะ มาลุย ก็อันนี้ผมไปดูมาแล้วนะผมความสามารถมันก็ประมาณนี้นะก็นึกถึงแบบไอ้นี่นะ Butter Pretzel นะอารมณ์คล้ายๆกันคือต้องเก็บไอ้ที่มันเป็นสัญลักษณ์ที่มันต้องการให้ถูกก็สังเกตจากตัวสีเอานะผมก็ถ้ามันเป็นสีเขียวก็แปลว่าเป็นอันที่ถูกต้องเนาะโอเคก็เดี๋ยวผมจะลอง skill สักหน่อยละกันเนื่องด้วยเราเล่นรอบแรกไงก็ให้เห็นไปเลยว่า skill มันอารมณ์ประมาณไหนก็เดี๋ยวผมจะลอง skill แบบที่มันเป็น แบบพลาดด้วยละกันนะผม <laughs> ผมอยากรู้เหมือนกันถ้าพลาดมันจะเป็นแบบมีเอฟเฟกต์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเพราะดูแล้วก็เป็นตัวที่ไม่ได้มากมีอะไรซับซ้อนนะแต่ก็ต้องดูจังหวะอีกทีเพราะว่าผมเมื่อกี้ผมลืมดู cooldown ด้วยว่า cooldown มันเท่าไหร่อ่ะ ไหนดูดิต้องการไฟกับตัวแข็ง <laughs> นะต่อยกัน <laughs> ชอบอ่ะ <laughs> เอ้ยผมชอบเมื่อกี้ <laughs> อ๋อทะเลาะกันใช่ไหมเอานวมไปเลยให้มันต่อยกัน <laughs> เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะบางทีความรุนแรงเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้ความรุนแรงกว่า <laughs> ไม่ใช่นะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเราบางทีเราใช้ความรุนแรงมากไปก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะเอาเป็นว่า เลือกให้มันถูกละกันเมื่อกี้เลือกผิดนี้เหมือนคะแนนลดลงครึ่งหนึ่งไหมถ้าผมลืมดูได้มัวแต่ฮากับที่มันต่อยกันอยู่ไหน ดูซิ โอเคคะแนนลดลงครึ่งหนึ่งจริงด้วยให้มันต่อยกันอีก <laughs> ให้มันต่อยกัน <laughs> โอ้ย ชอบว่ะ <laughs> ผมชอบอ่ะเอ้ยผมชอบ skill ตัวใหม่ <laughs> เห็นสองตัวนั้นแล้วแบบอยากให้มันต่อยกัน <laughs> โอ้ยไหนบอกเราจะเป็นไอ้นี่ไงไหนบอกเราจะเล่นดีๆไง พอเห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวอ่ะมันอดใจไม่ไหว เอ้ยชอบอ่ะ <laughs> ชอบอ่ะ เฮ้ยทำไมผมมันตัวมันเรียบง่ายมากเลยนะแต่แบบชอบอ่ะ <laughs> ผมชอบ skill ตัวใหม่อ่ะ <laughs> ไม่เอาละไม่เอาละให้เขาเล่นดนตรีคุยกัน <laughs> เมื่อกี้จะกระโดดเก็บนวมอีกแล้ว <laughs> คือเมื่อกี้ผมจะกระโดดเก็บนวมอีกแล้ว มันจะทำไปโดยสัญชาตญาณเลยเมื่อกี้ อ่ะโอเคก็ดูแล้ว skill ของคุกกี้ตัวนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะผมแต่นั่นแหละสิ่งที่สำคัญก็คงจะเป็นเรื่องแต้มมั้งเพราะว่า น่าจะต้องดูจังหวะด้วยดูเรื่องแต้มด้วยว่ามันเป็นแต้มมันเป็นยังไงจังหวะมันประมาณไหนเนาะถ้ามันเป็นตัวจังหวะขวดเลือด3ขวดอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นตัวแบบเล่นกับจังหวะพื้นฐานก็ต้องรอดูอีกทีแต่ถ้าสมมุติว่ามันเล่นเป็นจังหวะแบบคานโนลี่เงี้ยผมก็แอบเสียวอยู่นะถ้ามันเล่นจังหวะเดียวกับคานโนลี่เนี่ยผมว่ามันอาจจะทำแต้มมันอาจจะทำแต้มได้ดีแต่มันอาจจะไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่นะก็ต้องรอดูอีกทีนะฮะ แต่ผมคิดว่าเขาน่าคงไม่ทำจังหวะเดียวกันออกมาหรอกมั้ง ถ้ามันทำจังหวะเดียวกันออกมามันอาจจะดูซ้ำซากไปปะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะถ้าแบบเขาคงไม่กะทำให้มันแบบเป็นจังหวะเดียวกันมา2ตัวติดหรอกมั้ง ไม่งั้นคานโนลี่เพิ่งมามันก็คนมันก็ไม่ค่อยอยากปั้นเนาะ อ้าวมันม่วงมันไปอยู่ตรงนั้นมันจะเก็บยังไงแล้วนะโอเคเมื่อกี้ผมพลาด potion ไป1ขวดนะแต่ว่าได้เห็น skill มันก็โอเคแล้วแหละ <laughs> ผมชอบ skill มันมากเลยอ่ะ <laughs> คือแบบต่อจากนี้ก็คือไม่สนอะไรละเห็นนวมก็ให้มันต่อย เราต้องหาทางออกที่ดีที่สุดนะฮะเราเป็นผู้รักสันติไง ให้มันต่อยกันไหม <laughs> ยังไม่หยุดอีกนะยังไม่หยุดอีก แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นซ่อมอีกทีนึงละกันนะผมสำหรับตัวสโมเนาะก็เดี๋ยวผมมีคลิปรีวิวสมอแบบมินิรีวิวปิดท้ายให้ด้วยนะผมให้ดูว่าจังหวะประมาณไหนเนาะสำหรับน้องตัวใหม่โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคเรามาเล่นคุกกี้รสสมอลกันนะผมก็สมอลเนี่ยผมไปเล่นมาแล้วปรากฏว่าจังหวะในการเล่นเป็นผัดแรกเนี่ยเหมือนคานโนลี่เดะเลยนะผมก็คือเป็นตัวที่เป็นเก็บขวดเลือดใหญ่2ขวด แล้วก็ตัวมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ให้เลือดถูกไหมดังนั้นเนี่ยผัด2ที่น่าจะ work ที่สุดก็น่าจะเป็น lobster นะผมแต่ว่า ผมไปลอง lobster มาผมรู้สึกว่าเซต lobster เล่นยากมากนะผม <laughs> คือจังหวะในการเล่น lobster อะถ้าเทียบกับเซตคานอรี่ผมว่าเซตคานอรี่ยังเล่นง่ายกว่านิดนึงนะเพราะว่าเซตคานอรี่อ่ะสัตว์เลี้ยงมันยังให้เลือดค่อนข้างแบบเร็วกว่านิดนึงมันทำให้จังหวะตอนยื้อสุดท้ายอะไรเงี้ยมันจะยื้อง่ายกว่าแต่ตัวสมอลเนี่ย จังหวะการให้เลือดของสัตว์เลี้ยงจะช้ากว่านิดนึงนะผมมันทำให้ตรงจังหวะของ lobster ทุบปิดท้ายค่อนข้างยากมากผมก็เลยเอาเป็นว่า จะเล่นเป็นผัด2เจ้าทะเลให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันว่าจังหวะมันประมาณไหนแล้วก็แต้มผัดแรกประมาณไหนนะผม ถ้าเล่นเป็นผัด lobster เนี่ยผมว่าน่าจะทำได้ประมาณสัก820ล้านนะในด่านนี้ถ้าเป็นเซตนี้นะผมแต่ถ้าเป็นเซตที่ใช้ผัด2เจ้าทะเลเนี่ยเท่าที่ผมลองมามันจะทำแต้มได้ประมาณ800ล้านเนาะแล้วก็สมอเนี่ยมาเล่นเป็นผัด2ได้ด้วยนะจังหวะการเล่นเป็นผัด2เนี่ยเท่าที่ผมลองจังหวะมันจะใกล้เคียงกับตัวของลองเดชานะผมก็คือสามารถใช้ทดแทนตัวลองเดชาได้เนาะก็โดยรวมถือว่าเป็นตัวที่ถ้าผมมองว่าน่าจะโหดในระดับหนึ่งเหมือนกันในเรื่องของแต้มเนาะแต่ถามว่าน่าปั้นไหมผมว่าผมน่าจะให้ใกล้เคียงกับคานโนลี่นะก็คือเป็นตัวที่ แอบจะใช้งานยากนิดนึงนะผม <laughs> คือแต้มมันโอเคอะแต่ปัญหามันติดปัญหาตรงที่มันใช้งานยากนั่นแหละมันติดปัญหาตรงแค่นั้นเลยนะผมแต่ถามว่าช่วงนี้ปั้นมามันก็คุ้มไหมก็ผมคิดว่าน่าจะคุ้มแหละ เพราะว่าอย่างน้อยก็เอาไปปั้นทำตัวของ Cookie Challenge ได้ ดาวอัญมณีเพิ่มได้ตัวของเพชรเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างคุ้มค่านะผมแต่ว่าถ้าถามหาตัวที่แบบโหดๆเลยแล้วเอามาใช้งานได้ดีอะไรเงี้ยผมว่า ตอนนี้ผมยังอาจจะให้ S'more ไม่ได้น่าปั้นมากขนาดนั้นนะผมอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวใน Day 1นะตั้งแต่ที่เล่นมาหลังจากที่เล่นมันมาสักพักหนึ่งนะหลังจากที่หาข้อมูลมานะผมแต่โดยรวมก็ถือว่าใกล้เคียงกับคานอรี่จริงๆนะคือจังหวะโดยรวมผมมองว่าเหมือนแทบจะเหมือนคานอรี่เป๊ะเลยทั้งในการเล่นเป็นผลัด1ผลัด2ก็คือจังหวะก็คือใกล้เคียงกันเลยนะผมแต่ผมว่า S'more มันจะอารมณ์เหมือนถ้าเป็นผลัด2มันก็จะอารมณ์เหมือนแบบตัวลองเดชามากกว่า คือเลือดเนี่ยมันใช้ประมาณไม่ถึง2ขวดนะผมแต่ว่าจะใช้ประมาณสัก1ประมาณ70หน่วยอะไรเงี้ยก็คือ1ขวดใหญ่กับอีกประมาณ3ขวดเล็กอะเลือดมันจะพอดีพอดีนะผมแต่ถ้าเป็นแบบ2ขวดเลยก็เลือดก็จะเหลือๆเยอะระดับหนึ่งนะโอเคก็อย่างที่บอกเซตเนี้ยผมจะใช้เป็นผลัด2ตัวของน้องเจ้าทะเลนะผมแล้วก็ผมลืมบอกไปอย่าง S'more เนี่ยในการเล่นเป็นผลัดแรกผมลองแบบเซตใส่ไข่แล้วปรากฏว่ามันเล่นได้นะผมสามารถเล่นแบบเซตใส่ไข่ได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใน Top Scoreboard ที่อาจจะอัปเดตในวันพรุ่งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเซตใส่ไข่จะมาหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าผลัด2ตัวไหนจะมา แต่ก็มีสิทธิ์สูงที่ lobster ที่จะเป็นน่าจะเป็นผลัด2ให้กับเซตนี้ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าก็เล่นค่อนข้างยากอย่างที่บอกนะผมแล้วก็ไม่รู้ว่ารถพลิกน่าจะได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นในด่านเนี้ยผมมองว่ารถพลิกน่าจะโอเคเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยสี่ขวางเยอะมากนะผมก็เลยมองว่ามันมีสิทธิ์สูงเหมือนกันที่ lobster กับรถพลิกจะค่อนข้างเข้ามาใน meta ใน patch นี้นะผมเพราะว่าด่านที่ให้ทำลายค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผลัดแรกที่เล่นกับตัว lobster work มันค่อนข้างเยอะไง อย่างตัว Canary กับ S'more ก็คือเล่น lobster น่าจะ work สุดอย่างที่บอกนะส่วนผลัด2ตัวอื่นเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีเซตไหนตัวหรือตัวไหนที่จังหวะมันจะค่อนข้างพอดีในการเล่นกับ S'more ในการเล่นเป็นผลัด2แบบเป๊ะๆเท่าไหร่เลยนะผมโอเค ก็ผมจะลงหลุมทีหนึ่งนะผมเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันให้เลือด4ทีซึ่งเลือดมันเหลือๆอยู่แล้ว ดังนั้นลงหลุมไปก็ไม่เป็นไรนะผมสำหรับตัวของเซตนี้เนาะอ่ะโอเค บินปิดท้ายไปนะผมก็อาจจะได้ยินเสียงน้องหมานิดนึงนะผมสำหรับวันนี้เพราะว่า <laughs> มีธุระนิดหน่อยนะผมอ่ะโอเค บินปิดท้ายไปก็น่าจะประมาณ 800 ล้านนะสำหรับเซตนี้นะผมก็อย่างที่บอกถ้าเล่นเป็น lobster ผมว่าก็คงได้ประมาณ 820 ล้านเนาะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย